สวัสดีครับ พบกับผมแจ็ค Money Better นะครับ วันนี้ผมจะมาแชร์นะครับ วิธีการนะ เล่นหุ้นมือใหม่ จะได้กำไรถ้ารู้สิ่งนี้ เปิดหัวมาแบบนี้น่าสนใจไหมครับ สำหรับมือใหม่ รวมทั้งมือเก่าด้วยนะ รวมทั้งมือเก่าด้วยนะครับ วิธีนี้จะทำให้คุณมีโอกาสได้เงิน ร้อยละแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ร้อยละแปดสิบ นะครับ ถ้าคุณรู้สิ่งนี้เลยนะ มีโอกาสได้เงินร้อยละแปดสิบ อืม นะครับ แต่ว่าถ้าคุณไม่รู้สิ่งนี้ โอกาสเสียเงินร้อยละแปดสิบเหมือนกัน ถ้าไม่รู้สิ่งนี้โอกาสเสียเงินร้อยละแปดสิบเหมือนกันนะครับ สิ่งนั้นก็คือคำว่าไม่เถียงตลาด ไม่เถียงตลาด คืออะไรอะไม่เถียงตลาดนะครับ ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า การเทรดหุ้นเนี่ย ถ้ามันจะได้ตังค์นะ ถ้ามันจะได้ตังค์ใช่ไหม มันต้องเป็นอะไร แนวโน้มขาขึ้นถูกไหมครับ ต้องเป็นแนวโน้มขาขึ้น เราต้องซื้อที่ราคาต่ำ แล้วไปขายที่ราคาสูง ถูกไหม ซื้อที่ราคาต่ำไปขายที่ราคาสูงนะครับ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันจะราคาสูงล่ะ ดูที่ Demand Supply หลักการตลาดง่ายๆนะครับ หลักการตลาดง่ายๆ Demand Supply ตลาดหุ้นเนี่ย หรือหุ้นเนี่ย Supply มีจำกัดอยู่แล้ว ถ้าไม่แตกพานะ คือหุ้นมันจะมีคงที่นะครับ หุ้นมันมีคงที่ ราคามันจะขึ้นได้ก็ต่อเมื่อมีคนต้องการหุ้นหุ้นนั้นเยอะๆนะครับ พอมีคนต้องการเยอะ แต่ จำนวนหุ้นมีจำกัดใช่ไหม คุณลองนึกภาพนะ คนที่มีหุ้นอยู่ เขาจะขาย ก็ต่อเมื่ออะไร ก็ต่อเมื่อเขาได้กำไรถูกไหม เพราะฉะนั้นถ้าเขามีทุนหนึ่งบาท คุณมาขอซื้อ เก้าสิบตังค์เขาจะขายไหม ในไอเดียนะในไอเดีย คือในจินตนาการเนี่ย ไม่มีทางขายถูกไหม ไม่มีทางขาย ถ้า หุ้นตัวนั้นกำลังเป็นกระแสหุ้นตัวนั้นกำลัง เป็นที่ต้องการไม่มีทางที่คุณจะซื้อได้ในราคาที่ถูกถูกไหม คุณต้อง บาทสิบตังค์เอาไหมอ่ะ บาทยี่สิบตังค์เอาไหม แบบเนี้ย ถูกไหมครับ ถูกไหม นะ คราวนี้ไอ้คำว่าไม่เถียงตลาด คืออะไร เราก็ไปดูก่อนว่า ดูจากภาพใหญ่นะดูก่อนว่า ตลาดรวม ของประเทศประเทศนี้ เขา ต้องการซื้อหุ้นหรือ ต้องการ ขายหุ้น มองภาพตามนะครับ ตลาดของประเทศนี้ เขาต้องการซื้อหุ้นหรือต้องการขายหุ้น เราต้องรู้ แนวโน้มก่อน รู้ทิศทางก่อน ว่า ต่างชาติ โบรกเกอร์ นักลงทุนรายใหญ่เนี่ย เขา มองตลาดหุ้น ว่าอย่างไร ว่าเป็นแนวโน้มอะไรเป็นทิศทางอะไรใน พีเรียดนั้นๆ ในระยะเวลานั้นๆเขามองว่ายังไง นะครับ ถ้าเขามองว่าลง ถ้าเขามองว่าลง นั่นหมายความว่า หุ้นส่วนใหญ่ ก็มีโอกาสจะลง ต้องบอกว่าหุ้นส่วนใหญ่นะ ก็คือว่า ในวันที่เซ็ตลงมากๆหรือเซ็ตลงเยอะๆเนี่ย หุ้นส่วนมากจะลงตามเซ็ต แต่ก็มีบางส่วนที่มันแข็งกว่าเซ็ตแต่นิดเดียว คือคุณเทรดได้กำไรตอนที่เซ็ตเป็นขาลงเนี่ย เยี่ยม <laughs> ถือว่าเยี่ยมมาก เก่งมาก นะครับ แต่ถามว่าเสี่ยงไหม โคตรเสี่ยง ทำไมถึงบอกว่าโคตรเสี่ยง เพราะว่าเซ็ตมันเป็นดัชนีรวมถูกป่ะ นะครับ เขามองเนี่ย เขามอง ว่าตลาดมันลง ถูกไหม เขามองว่าตลาดมันลงปื๊ด แบบนี้ แต่คุณ ดันไป ซื้อหุ้น ไปซื้อ ถามว่ามีโอกาสได้ไหม มีโอกาสได้ นะครับ มีโอกาสได้ แต่คุณเสี่ยง แต่คุณเสี่ยง เพราะว่าอะไร เพราะว่าคุณเถียงตลาดไง ถูกไหม เพราะว่าคุณเถียงตลาด ตลาดบอกว่ามันลงอยู่นะครับ ตลาดบอกว่ามันลงอยู่ คุณดันไปซื้อ นะครับ ไม่ได้บอกว่าผิดนะ แต่คุณมีโอกาสเสี่ยงสูง ที่ จะเสียเงิน นะครับ จะเสียเงิน เพราะฉะนั้น ในช่วงที่ตลาดขาลง ถ้าไม่อยากเสี่ยง ทำไง ก็ไม่เทรดไง ก็ไม่เทรด ก็รอ รอก่อน นะครับ รอให้มันลดราคามามากพอก่อน มากพอในที่นี้คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้น เนี่ย ค่อยน่า ค่อยน่าสนใจ ถูกไหมครับ แต่ว่าถ้ามันลด สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ยัง ยังไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ นะครับ นะ คราวนี้ ถ้าตลาดมองว่ามันเป็นขาขึ้น ถ้าตลาดมองว่าเป็นขาขึ้นนะครับ มันขึ้นเลย ขึ้นปืดปืดปืดแบบนี้ นะครับ คุณ ไปเถียงตลาด อืม คุณไปเถียงตลาดนะครับ เฮ้ย คุณบอกว่า เฮ้ย ขาย ขาย แบบเนี้ย ทนถือไม่ได้ ทนถือไม่ได้ ขายก่อน ซื้อตรงนี้นะ ขาย เนี่ย คุณก็จะขาดทุนกำไรในสิ่งที่ควรจะได้ ต้องบอกว่าขาดทุนกำไรนะ ไม่ได้ขาดทุนแบบเสียเงินนะครับ เพราะคุณไปเถียงตลาดไง ตลาดบอกว่ามันขึ้น แทนที่คุณจะได้กำไรเยอะๆใช่ปะ แต่คุณเอานิดเดียว แต่เอานิดเดียว แต่ตอนที่ขาดทุน ทนได้ เยอะๆ ทนได้นะครับ เห็นไหม พอ พอมองเห็นภาพไหมครับ คือตลาดที่มันขาขึ้นน่ะ เขาจะให้คุณได้กำไรเยอะๆ แต่คุณไปเถียงเขาอ่ะ คุณก็ได้นิดเดียวนะครับ ก็ได้นิดเดียว แต่ก็จะไม่ขาดทุนนะนะ แต่ก็จะไม่ขาดทุนนะครับ อ่ะ พอพูดมาถึงตรงนี้แล้ว เออ ก็ ก็พอเข้าใจนะ แต่มองไม่เห็นภาพ อ่ะ เดี๋ยวผมจะเอาภาพให้ดูนะครับ ถ้าไม่เถียงตลาดจะเป็นยังไง อันนี้ อันนี้คือภาพเซตนะครับ ภาพเซตเนี่ยภาพใหญ่ๆนะ ช่วงที่สำหรับใครที่เพิ่ง เพิ่งเข้ามาเดี๋ยวก็ฟังไว้นะครับว่าเป็น เป็น เป็น reference แล้วกัน เป็นอ้างอิงนะ ช่วงที่โควิดมานะครับ คือกราฟช่วงนี้ คือกราฟช่วงนี้นะครับ ซื้อหุ้นตัวไหนก็ลง ซื้อหุ้นตัวไหนก็ลงนะครับ เนี่ยถ้าคุณซื้อในช่วง ช่วงพีเรียดเนี่ย ระยะเนี้ยนะครับ ซื้อตัวไหนก็ลง ถูกไหม เพราะว่าอะไร เพราะว่าตลาดบอกว่ามันลงไง เนี่ย ตลาดบอกว่ามันลงนะครับ ตลาดบอกว่ามันลง ดูยังไง ก็ราคา น้อยกว่า อี เอ็ม เอ ถูกไหม มันก็เลยลง คุณซื้อหุ้นตัวไหนก็ลง เพราะว่า ตลาดบอกว่าลง เซ็ตมันบอกว่าลง ถูกไหมครับ ในทางกลับกัน ช่วงนี้ เนี่ย ช่วงเนี้ย ตั้งแต่ สองพันยี่สิบเอ็ด มาเนี่ย แถวนี้ มาจนถึงเนี่ย ถ้าคุณซื้อตั้งแต่ช่วงนี้ครับ ยังไงก็มีกำไร ณ ตอนนี้ เพราะว่าอะไร ตลาดมันบอกว่าเป็นขาขึ้น นะครับ คุณซื้อตามเข้าไป คุณซื้อตามเข้าไปก็ได้กำไร นะครับ ได้กำไร เพราะฉะนั้น ก่อนอื่นเนี่ย เราต้องดูก่อนว่าตลาด เป็นแนวโน้มอะไรก่อนนะครับ เป็นแนวโน้มอะไรก่อน นะ และช่วงปัจจุบันนี้นะ ช่วงปัจจุบันนี้ เราก็จะไม่ค่อยได้เงิน แต่ก็ไม่จะไม่เสียเงินมาก นะครับ เพราะว่าอะไร ตลาดมันออกข้างแบบนี้ นะครับ ตลาดมันออกข้างแบบนี้ มีทั้งตัวได้ตัวเสีย มีทั้งตัวได้ตัวเสีย เพราะว่าอะไร ตลาดบอกว่าเป็นแนวโน้ม ไซด์เวย์ นะครับ ถ้าเราเทรดตอนนี้ ก็มีโอกาสได้ ห้าสิบ โดน ห้าสิบ นะครับ นะ ยังไม่เห็นภาพเท่าไหร่ ยังไม่เห็นภาพเท่าไหร่ อ่ะ เดี๋ยวให้ดู ฮาน่า อืม เนี่ย เห็นไหมครับ ฮาน่าตั้งแต่ช่วงนี้ มาถึงช่วงนี้ ซื้อ ยังไง ก็ได้กำไร ถูกไหม ซื้อยังไงก็ได้กำไร นะครับ เพราะอะไร มันเป็นแนวโน้มขาขึ้นไง ขึ้นย่อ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  เนี่ย เพราะว่า ตลาด อันนี้คือเมื่อกี้เซ็ตคือตลาดใหญ่นะ แต่ฮาน่าเนี่ยเปรียบเสมือนกับร้านร้านหนึ่งสิ่งของสิ่งของผลิตภัณฑ์ผลิตภัณฑ์หนึ่ง ในตลาด นะครับ เห็นไหม ช่วงนี้ กรกฎาคมสองพันสิบ ถึง ปลาย สองพันยี่สิบสอง มันเป็นแนวโน้มขาขึ้น นะครับ ถ้าคุณไม่เถียงตลาด คุณซื้อไปเรื่อย ก็มีโอกาสได้กำไร มากน้อยแล้วแต่ แต่ได้กำไร ถูกไหมครับแต่ได้กำไร แต่คราวนี้ แต่คราวนี้ ตั้งแต่ช่วงนี้เป็นต้นมา มันหลุด หลุด อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้าละ ตลาดบอกว่าเป็นแนวโน้มขาลง แล้วคุณไปเถียงคราวนี้ คุณไปเถียง รู้ได้ไงว่าคุณเถียงนะครับ รู้ได้ไงว่าคุณเถียง นะ ไม่ยากนะครับ คนที่อ่านกราฟได้รู้ นะ คุณเถียงก็คืออะไร นี่ไง เอช เอ เปลี่ยนสีเนี่ยจากสีแดงเป็นสีเขียวเนี่ย คุณเถียง โดนไหม เถียงอีก โดนไหม เถียงอีก โดนไหม โดน เนี่ยแหละ การเถียงตลาด เห็นภาพไหมครับ เห็นภาพไหม เนี่ยคือการเถียงตลาดตลาดบอกว่าลง แต่คุณเถียงไง เพราะว่าอะไรคุณเคยได้มันมา คุณเคยได้เข้ามาในช่วงเนี้ย แล้วคุณไปเถียง นะครับ อ่านแนวโน้มไม่ได้นี่ ใช่ไหม ก็โดนนะครับ ก็โดน เอาอีกไหมเอา เอาอีกตัวอย่างไหม G P S C อืม เนี่ย เห็นภาพให้เห็นภาพ เห็นปะ ตลาดบอกว่าขึ้น นะซื้อยังไงก็ก็ขึ้นก็ได้กำไร ถูกไหม ช่วงนี้ตลาดบอกว่าลง ซื้อยังไงก็ขาดทุน ซื้อยังไงก็ขาดทุนเพราะอยู่ใต้ อี เอ็ม เอ ไง ซื้อยังไงก็ขาดทุน ถูกไหมครับ ช่วงนี้ จี พี เอส ซี ตลาดบอกว่าอะไร ลง ถูกไหม ตลาดบอกว่าลง นะครับ ลองไปซูมดูไปซูมดู นี่ จี พี เอส ซี ซูมดูแล้วเนี่ยเห็นไหม เนี่ย ตั้งแต่ตอนนี้ บอกว่าลง เถียงไงเนี่ยเถียงครั้งที่หนึ่ง เอช เอ เปลี่ยนสีเถียงครั้งที่สอง เถียงครั้งที่สาม เถียงครั้งที่สี่ คำถามคือเถียงครั้งที่หนึ่งอยู่ตรงนี้นะ เถียงครั้งที่สองอยู่ตรงนี้นะ เถียงครั้งที่สามอยู่ตรงนี้นะ เถียงครั้งที่สี่อยู่ตรงนี้แต่ราคาปัจจุบันอยู่ตรงนี้ โดนไหมล่ะ ติดลบไหมล่ะ ติดลบ เพราะอะไร ก็ก็เถียงตลาดไง เห็นไหมครับ เพราะคุณเถียงตลาดไงตลาดเขามองว่าลง แต่คุณบอกเฮ้ย นี่แหละ ต้องไปซื้อในเวลาที่คนอื่นกลัวเป็นไง ก็ลงไง <laughs> ถูกไหม มันก็ลงไง เห็นภาพไหมครับ นี่ แล้วช่วงนี้ นี่ ตอนที่ตลาดขึ้น นะ ตอนที่ตลาดขึ้น คุณไปเถียงไง เฮ้ยเดี๋ยวมันก็ลง เห็นไหมมันลงแล้ว เห็นไหมมันลงแล้วเห็นไหมมันลงแล้ว นะครับ แต่สุดท้ายอะไร ราคามันขึ้นมาจากตรงนี้ มาลงจริงๆคือตรงนี้มีแก็บไหมล่ะ มีแก็บบานเลย เห็นปะ ถ้าคุณเถียง คุณก็ได้กำไรไม่เยอะ แต่ไม่ขาดทุนนะ นะครับ เนี่ยคือเถียงตลาดไง แทนที่จะได้กำไรเยอะๆ ซื้อ สี่สิบแปด ได้มาขายแถวๆ แปดสิบ กว่าบาท อะไรประมาณนี้นะครับ เห็นภาพไหม นะครับ เห็นภาพเนาะ อืม เอาอีก เอาอีก หาหุ้นที่มันเป็น อ่า นี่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  บีกิมเนี่ย บีกิม เห็นปะ ซูมออกเนี่ยเห็นปะ มันเป็นแนวโน้มอะไร ตลาดมองว่าเป็น ตลาดมองว่าเป็นอะไร ลง ถูกไหมครับ ตลาดมองว่าลง เถียง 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 เถียงเนี่ย เอช เอ เป็นสีเขียวเนี่ย เถียง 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 เนี่ย ไล่กวาดมาตั้งแต่แถวแถวห้าสิบบาทอะ กวาดมาตั้งแต่ห้าสิบบาทอะ จนราคาปัจจุบันเหลือสามสิบเอ็ดอะ โดนไหมล่ะ โดน นะครับ นี่แหละคือการเถียงตลาด นะครับ นี่แหละคือการเถียงตลาด ถ้าคุณเถียงตอนที่ตลาดมองว่ามัน ลง แล้วคุณไปหาข้อมูลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นข่าว ไม่ว่าจะเป็นพื้นฐาน ไม่ว่าจะเป็นบลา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 ก็แล้วแต่ เพื่อมา support ว่าเฮ้ยเรา เราถือได้ เราซื้อได้ อะไรแบบเนี้ย คุณก็มีโอกาสที่จะเสียเงินเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เห็นภาพเนาะ เห็นภาพนะครับ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้น มือใหม่นะครับ มือใหม่คุณจะได้กำไร ถ้าคุณรู้ว่า ตลาดมองภาพยังไง ถ้าคุณรู้ว่าตลาดมองภาพยังไงแล้ว คุณไม่เถียงตลาด นั่นแหละ นั่นแหละคือคุณจะได้กำไร นะครับ โอเคนะ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนักลงทุนนะครับ เอาไปใช้ประกอบการตัดสินใจนะ ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะครับ แล้วก็สำหรับใคร นะครับที่อยาก ได้กำไรในตลาดหุ้น นะ วันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ พฤษภาคมเนี่ยนะครับ ผมจะมี เปิด สอนนะครับ วิธีการอ่านกราฟ วิธีการดูอย่างไร เพื่อให้เรามีโอกาสได้เงิน จากตลาดหุ้น มีโอกาสชนะตลาดหุ้นนะครับ สนใจก็ติดต่อมาทางไลน์ได้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งไลน์แล้วเบอร์โทรไว้ให้นะครับ วันนี้ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ